ไม่กินเจอนะครับบี เฮ้ยบีเขาเจอ เจอหัวใจ เจอหัวเจอเจอหัวใจ หัวใจใครไม่รู้ทำตกไว้อะตรงเนี้ยทำตก เราก็เจอหัวใจไง หัวใจเรามีแต่ยูไงไม่ได้หรอ โอเคครับบี ยอมมันก่อนได้ไหม <laughs> ยอมมันก่อนได้ไหมอ่ะ อย่าไปหยองนะ เราเล่นปืน เอ็ม พี ห้า เออเล่นปืน เออเล่นปืนอะไร เขามีปืนลูกซองแล้วก็อันนั้น ที่มันปืนพิกายอ่ะที่มันไว้ไอวอล ที่นี่ก็ใหญ่ขึ้นน้อง หมี หมีนะ <laughs> พี่หมีนะ หัวใจน้องอ่ะ ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟเปิดไฟแบบเหมือนคุณหมูท้า ก็แพ้ เออเธอ ถ้า ถ้าเราสองคนได้คบกันจริงๆนะ เธอว่ามันดีไหม ถ้าเราสองคนคบกันจริงๆอ่ะ เธอว่ามันจะเหมาะสมกันไหม เธอว่าจะเหมาะสมกันไหม ใช่ไหมรอรอรอติดตามใช่ปะ อ่าติดตามตัวต่อไป นะครับ เฮ้เฮ้ เธอลองบีบแล้ว ถ้าเกิดเราสองคนคบกันจริงๆ เธออยากอย่างแรกเธออยากทำอะไร หนีมาเดี๋ยวบีบตาเรา อ่า หนีรู้ไหม หนี รู้ไหม รู้ไหมว่ารู้ไหมรู้ไหมว่าเธอเป็นคนแรกนะที่ฉันรักมากจริงจริง จริง จริงนะเว้ยคนแรกจริงๆนะนี่ แล้วก็คนแรกของใจด้วย <laughs> ไม่ดู ยังไม่มีใครมีเราแค่สองคนนี้ หลี อยากมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ ทำไมถึงอยากมีอายุตอนยี่สิบห้า อ๋อก็จะได้ลูกเราก็จะเอ้ย ลูกก็จะได้เกิดยุคแบบ สี่จี ใช่ป่ะ ดูแบบเที่ยว แล้วโอ้โหไม่ใช่นะ ไหน ไหน ขอของหน่อย ขอของหน่อยครับ ขอของหน่อยขอของหน่อย ขอของหน่อย เอาใจเธอได้ไหม เฮ้เฮ้เฮ้ จุ๊บหน้า ไปละ เหมือนเด็กน้อยเลยว่ะกูอะ อย่า ไปเจอ เจอละเจอละ อ๋อ อีสาน ตัวอะไรนะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยจ้ะ ที่เหมือนที่ไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้เลย บีหนีไป หนีก่อนหนีก่อนเราหนีก่อนถอยก่อนถอยก่อนดีกว่าเราไม่เราเราจะไม่สู้ ไปไปไปบีไปบีไป
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
น้องบีตายแน่ ไปเขาวงเถอะ เนี่ยครับบอกเดี๋ยวมียาด้วย ฝีมือเขาไม่ได้เก่งเลยเธอ เธอเอาปืนนี้ เนี่ยเขาจะลงไปเจ็บนะเด็ก เอ้ย เขายิง เขายิงบีก็ตกใจไปได้เอ้ย บีอย่าโลกดิบี บีโลกทำไมอ่ะยิ่งโลกเขาก็ยิ่งโลกตามนะเว้ย <laughs> หรือว่าข้างหน้ามามันมันจะมีคนไหม แต่ถ้าเขาตาย ฝากดูมีไอ้ฝากเฟซด้วยนะ
skill cooldown อยู่
เจอคน เจอคนเจอคนมันนั่งบอกกันอยู่ หนีเข้ามาหนีเข้ามาเข้ามาเข้ามา ขอของหน่อยดิมียาปะ เอามากล่องหนึ่ง เรารอดิ รอเลยเรารอมันประมาณสักห้าหรือสี่อย่างเงี้ยเราค่อยออกไปชาร์จนะโอเค ใช่ไหมครับ ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปตาย ถือเข้าไป ที่ตัวกูอยู่นี่ อุ้ยมันเจ็บหนักมากเลย ตายหนึ่งตีเลยสวย <laughs> ใช่ติดตามรอติดตาม story เราสองคนได้นะจ๊ะ จุ๊บมั่ว